หมาป่าเคราขาว ชื่อวิทยาศาสตร์ คริซาไซอันบราชัยรัส อังกฤษ เมนบูและเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตระกูลสุนัข คานิดี และเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในสกุล คริซาไซอัน ที่พบในอเมริกาใต้ ในบราซิล ปารากวัย และโบลิเวีย หมาป่าเคราขาวมีความคล้ายคลึงกับสุนัขจิ้งจอกเพียงผิวเผิน แต่ใหญ่กว่ามากโดยสูงจากเท้าถึงไหล่3 ฟุต เนื่องจากขายาวทำให้มองเห็นได้ดีในทุ่งนา หรือพื้นที่รก มีน้ำหนักประมาณ 20-25 กิโลกรัม ขนลำตัวเป็นสีแดงน้ำตาล โดยมีขนขาและหลังคอเป็นสีดำ ขนปลายหางและใต้ลำคอเป็นสีขาว ขนดำที่หลังคอเป็นขนยาว และตั้งชันได้เวลากลัว หรือต้องการแสดงความก้าวร้าว หมาป่าเคราขาวมักอาศัยเป็นลำพัง หรือเป็นคู่ ซึ่งต่างจากสัตว์ในวงหมาป่าขนาดใหญ่ชนิดอื่น ๆ ที่มักอยู่เป็นฝูง หมาป่าเคราขาวล่าสัตว์ขนาดเล็ก และขนาดกลางเป็นอาหารในเวลากลางคืน เช่น สัตว์ฟันแทะ กระต่าย และนก นอกเหนือจากนี้ หมาป่าเคราขาวกินผลไม้ และพืชอีกหลายชนิดไม่แพ้เนื้อสัตว์ หากไม่ได้กินพืช หมาป่าเคราขาวจะเป็นโรคนิ่วได้ คุณรู้จักสัตว์ชนิดนี้ไหม ถ้ารู้ช่วยบอกฉันในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ